สวัสดีค่ะ ชื่อเล่นชื่อตาลค่ะ ทันตแพทย์หญิงธนิษฐามานะโรจน์กิจค่ะ จบทันตแพทย์รุ่น 70 ค่ะ สมัยเรียนปีแรกก็เป็นเชียร์ลีดเดอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เข้าค่ายก็มีไปเข้าค่ายแบบ รับน้องเฉยๆอะค่ะ ตอนนี้ใช้ทุนอยู่ที่โรงพยาบาลสมเด็จณศรีราชาค่ะกำลังขึ้นปีที่ 3 ค่ะ คือตอนแรกคือเบสก็ติดต่อมาบอกว่าเนี่ยมีให้ไปช่วยของ นิสิตเก่าอะไรประมาณนี้ค่ะ ตอนแรกก็เข้าใจว่าเหมือน ที่เคยทำว่าแบบถ่ายใส่ที่คณะ แต่พอแบบอยู่ดีๆก็แบบมีชุดมีต้องแต่งหน้าอะไรแบบก็ตกใจนิดนึงค่ะว่าแบบทำใหญ่เหมือนกันนะปีนี้แบบเป็นปีที่แบบ ดูงานน่าจะใหญ่อยู่อะไรเงี้ยค่ะ ใส่แล้วก็รู้สึกว่าสวยค่ะ สวยทุกชุดเลยค่ะ ก็มาเห็นแล้วก็ใส่สวยสวยหมดเลย สวยแบบฟุ้งฟิ้งไม่คิดว่าแบบอาชีพเราจะแบบไปทำอะไรแหวกแนวได้ขนาดนี้อะไรเงี้ยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแพรวค่ะ ทันตแพทย์หญิงชุติมนต์ ทีฆาวานิช จบทันตจุฬารุ่นที่ 68 ค่ะ วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะที่ได้มาร่วมงานถ่ายแบบในวันนี้นะคะ ได้รับการเชิญชวนจากน้องเบสค่ะ โหได้ใส่ชุดสวยๆนะคะของจุฬาด้วย ก็จริงๆห่างหายไปจากการถ่ายแบบประเภทนี้มาโหนานมากประมาณเกือบ10 ปีนะคะ จากการที่ เป็นผู้นำเชียร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ ในงานประเพณีฟุตบอลธรรมศาสตร์จุฬานะคะ ครั้งที่ 63 ค่ะ ก็เหมือนได้ตื่นเต้นมาก แล้วก็เหมือนได้กลับมาทำงานแบบเกี่ยวกับความสวยๆงามๆอย่างนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ถ้าขนาดถึงเดินแฟชั่นคิดว่าไม่เคยคิดมาก่อนนะคะ เพราะว่าด้วยส่วนสูงก็อาจจะไม่ได้ถึงขนาดเป็นนางแบบขนาดนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นประสบการณ์อันดีอันหนึ่งเลยที่จะได้เข้าร่วมในงานครั้งนี้ค่ะ ชื่นชมในพี่จอยวิลาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ชุดสวยมากนะคะ แต่ว่าเหมือนก็ยังไม่เคยมีโอกาสได้ใส่ วันครั้งนี้ได้ใส่รู้สึกแบบ คือชุดพี่เขาสวยจริงๆแบบใครใส่ก็สวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่จะได้รับประสบการณ์ในการเดินแบบครั้งนี้นะคะ คิดว่าจะต้องสนุกมากๆแน่ๆ ทุกคนจะได้รับชมสิ่งสวยงามเสื้อผ้า ต่างๆมากมายนะคะ ไงก็ขอเชิญชวนทุกคนค่ะ ให้มาร่วมงานนะคะ คืนสู่เหย้าของทันตจุฬานะคะ ในปีนี้นะคะ วันที่ 13 ธันวาคมค่ะ ยังไงมาพบปะกันเยอะๆนะคะ
Karma bitch.